พบกับเราอีกแล้วนะครับ RRS Dump นะครับวันนี้ผมมีนำเสนอ Toyota Revo 4x2 นะครับ Single Cab คันนี้นะครับติดตั้งตัวถังกระบะดั้มพร้อมเซ็ตช่วงล่าง 5 ตันนะครับแล้วก็ตัวถังกระบะดั้มมิติใหม่นะครับแผงข้างทึบนะครับพร้อมเสริมตัวไฟท้าย LED นะครับตัวนี้ก็คือจะสเปคใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตัว RRS Dump ของเรานะครับก็เดี๋ยวมาชมตัว product ของเราเลยนะครับผมเริ่มต้นตัว กระบะดั้มนะครับซึ่งตัวกระบะดั้มนี้ก็จะเป็นทรงเตี้ยนะครับแต่ปกติแผงข้างนะครับของเราจะช่วงล่างเราจะเป็นแฟลปนะครับแต่ดีไซน์ในเรื่องของความต้องการของลูกค้านะครับต้องการที่จะให้มีแผงข้างเป็นแบบทึบนะครับปิดชายล่างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเราก็ดีไซน์แบบอเนกประสงค์ด้วยนะครับสามารถที่จะเป็นที่เหยียบขึ้นกระบะได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็คือจะมีลอนนะครับสำหรับเหยียบขึ้นในกระบะนะครับเพิ่ม วัตถุประสงค์ในการใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าปิดทึบอย่างเดียวนะครับส่วนตัวแผงท้ายนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับก็จะเลี้ยวมารับกับตัวโคมไฟท้ายนะครับผมตัวไฟท้ายของเราก็จะเป็นตัว LED นะครับตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าลักษณะการทำงานของตัวไฟท้ายตัวนี้เป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับผม ก็เริ่มต้นจากตัวไฟ หรี่นะครับ ไฟ เบรกนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ไฟพาหมากนะครับตรงนี้นะครับก็มีความชัดเจนพอสมควรนะครับในการที่จะ ใช้งานนะครับสำหรับตัวไฟท้ายทรงใหม่ของเรานะครับก็คือเป็นทรง LED นะครับตัวนี้ก็คือทรงสปอร์ตนะครับสำหรับตัวแผงปิดท้ายทึบนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ gen ใหม่ของเรานะครับตัว New Gen เลยว่างั้นเถอะนะครับตัวนี้ก็คือสเปคนะครับความยาวของกระบะก็เป็นสเปคเดิมนะครับความยาว2.50 เมตรนะครับกว้างอยู่ที่1.76 เมตรนะครับสูง40 เซนตัวนี้ก็คือจะมีบาร์หลังถอดได้นะครับตัวนี้ก็คือสำหรับบรรทุกอเนกประสงค์นะครับลูกค้าต้องการที่จะไปบรรทุกสินค้านะครับ ในการที่จะใส่ตัวเหล็กนะครับหรือเป็นไม้แบบนะครับที่ยาวนะครับประมาณตั้งแต่3ถึง4เมตร5เมตร6เมตรได้เลยครับผมสำหรับตัวบาร์ตัวนี้ที่จะพาดของวางนะครับมีความแข็งแรงเป็นอย่างมากนะครับผมตัวสเปคดั้มของเราก็ตัวนี้ก็คือ setup ช่วงล่างด้วยนะครับตัวนี้5ตันนะครับเพลาลอยของตัว TCPY นะครับแล้วก็มีตัว ยางนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นของมิชลินนะครับ XCD นะครับ22575 R15 นะครับตัวนี้ก็คือตัว ยอดฮิตสำหรับการบรรทุกเลยว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็กระทะล้อเป็นกระทะล้อของ Ford นะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวชิ้นเดียวเลยนะครับสเต็ปแหนบนะครับ5 ตันของ RRS นะครับพร้อมโช้คอัพหลังตัว RRS อีก 1 คู่นะครับผมแล้วก็สเต็ปการใช้งานของตัวนี้ก็คือ1ละรองรับน้ำหนักในการบรรทุกนะครับตั้งแต่ 1-5 ตันได้อย่างสบายอย่างแน่นอนนะครับผม เรามาขึ้นตัวกระบะดั้มให้ชมกันนะครับว่าภายใต้ตัวถังกระบะดั้มของเรามีอะไรอีกไหมนะครับภายใต้ตัวถังกระบะดั้มตัวนี้ก็คือนะครับก็ยังคงเป็น เอกลักษณ์ของตัว RS ของเรานะครับตัวนี้ก็คือมอเตอร์ power pack นะครับของเรานะครับ ก็สามารถที่จะยกน้ำหนักได้นะครับตั้งแต่ 1-5 ตันได้อย่างสบายนะครับตัวนี้เราเคลมรับประกันไว้ที่2 ปีเต็มนะครับหรือ 50,000 กิโลนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ขึ้นสุดแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมตัว มอเตอร์ power pack ของเราตัวนี้ก็คือเป็นตัวนำเข้าแล้วก็ผลิตมานะครับตรงสเปคที่เรา ระบุไว้กับตัวกระบอกนะครับว่าจะต้องมีการที่จะนะครับยกสินค้าได้ตามนะครับการคำนวณของเรานะครับแล้วก็จุดยึดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ฐานคัสซีนะครับซึ่งดีไซน์ตัวนี้ก็คือบอกได้เลยว่าดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของตัว RS Dump เท่านั้นนะครับด้วยการที่ดีไซน์เป็นล็อกระบบเดือยนะครับทุกตัวของการต่อจิ๊กซอว์ของตัวถังไม่ว่าจะเป็นเฟรมบนเฟรมล่างตัวนี้เราการันตีได้เลยว่าเอกลักษณ์โนว์ฮาวตรงนี้นะครับเฉพาะของเราจริงๆนะครับตัวนี้คือเราดีไซน์ออกมาซึ่งตัวความแข็งแรงตรงนี้คือเกิดขึ้นจาก ด้วยการที่เป็นคนชอบ ดีไซน์รถนะครับชอบแต่งรถชอบออกแบบนะครับทำให้การดีไซน์และก็การออกแบบแล้วก็การคิดค้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่จะต้องทำออกมาให้มันเกิดการใช้งานได้ดีนั้นนะครับเราก็จะมีการพัฒนาไป ต่อเนื่องนะครับพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับก็ทำให้เกิด RS Dump ในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมา ในยุคใหม่ๆแล้วก็ปีใหม่ๆนะครับเราก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมทำการลงดั้มเลยแล้วกันนะครับผม ตัวดั้มของเรานะครับขึ้นและลงก็ใช้เวลาประมาณ15 วินะครับพอๆกันนะครับผมสำหรับการที่จะ บรรทุกสินค้านั้นก็อาจจะมีแรงโหลดของสินค้าก็จะทำให้การขึ้นนั้นก็จะช้ากว่าเป็นกระบะเบานิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่านะครับก็ เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับในการที่เราติดตั้งตัวกระบอกดั้มทุกวันนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้ระบบเดียวนะครับแต่ก่อนนี้ก็คือมีการติดตั้งโดยใช้ระบบเกียร์ปั่นนะครับซึ่งเกียร์ปั่นก็เป็น อย่างตัวที่เอามาดัดแปลงกันก็จะเป็นเกียร์ Nissan Carbon นะครับสมัยก่อนนะครับโดยการที่เปลี่ยนเข้าไปเพราะ Nissan Carbon ตัวเกียร์นั้นจะมีตัว PTO ฝากนะครับซึ่งทำให้การที่จะ ติดตั้ง dump คันหนึ่งมันใช้เวลานานมากแล้วรถรุ่นใหม่ๆก็ไม่เลยรองรับสำหรับการดัดแปลงมากมายนะครับทำให้เราต้องติดตั้งโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นตัว dump นะครับที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์ที่สุดนะครับติดตั้งง่ายดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับเรารับประกันให้ถึง2ปีเต็มนะครับอยู่ด้วย warranty ของเรานะครับ RS Dump นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง dump นะครับหรือติดตั้งตัวถังกระบะคาโก้นะครับหรือต้องการติดตั้งเครนนะครับหรือ กระบะที่มีคอกนะครับหรือตู้ทึบนะครับเรามีบริการครบวงจรเลยนะครับทั้งตกแต่งนะครับติดฟิล์ม set up ช่วงล่างแหนบยางล้อต่างๆมีครบหมดเลยนะครับ สนใจนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลนะครับเราจะมีลิงก์ขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้เรากดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นข่าวสารนะครับหรือข้อมูลต่างๆเพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับเพื่อจะได้นำสื่อตรงนี้ไป คิดแล้วก็เผื่อจะได้มีการตัดสินใจในการที่จะนำไปประกอบอาชีพนะครับยังไงก็ฝาก RS Dump ของเราด้วยครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ